เที่ยวสนุก กินอร่อย พักสบาย สไตล์คนตรัง กับตรัง Timeless Journey สุขทันทีที่เที่ยวตรัง รออะไรล่ะ ไปกันเลย มีคนเคยบอกไว้ว่าการเที่ยวคนเดียวเป็นอะไรที่ท้าทายมาก แต่เชื่อไหมคะ มันจะมีเพื่อนอยู่ประเภทหนึ่งที่ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน มันก็จะตามเราไปทุกที่เลยค่ะ
ฮัลโหลแกว่าไง
เฮ้ยแกอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยตอนนี้ฉันอยู่ตรังแล้วแกล่ะ
นี่ฉันอยู่ข้างหลังแกเนี่ย เนี่ย
เอาวะ
ไปเมื่อกี้เดี๋ยวเราไป
มีเพื่อนเที่ยวด้วยกัน มันก็สนุกไปอีกแบบ ก็สนุกที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่มาจากรุ่นสู่รุ่น ก็สร้างมูลค่าให้กับชุมชนเยอะเลย ได้มาลองสัมผัสวิถีชีวิตที่ local จริงๆ แถมได้รอยยิ้มกลับมาแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ แล้วมาต่อด้วยสถานที่ unseen ใกล้ชิดธรรมชาติ สูดอากาศดีๆ แล้วก็วิวสวยๆแบบเนี้ย ตื่นเต้นจนลืมหายใจไปเลยค่ะ มาเที่ยวกับเพื่อนมันก็สนุกจริงๆนะ และต่อให้มันจะหยุดไว้แค่เนี้ย แต่ความประทับใจอะทำถึงมาก การได้ออกมาเที่ยวก็เป็นการเปิดมุมมอง ได้มาลองอะไรใหม่ๆ ผู้คน วิถีชีวิต ทำให้ได้ประสบการณ์ที่ใจฟูมาก อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวตรัง เพราะเที่ยวง่าย และเที่ยวได้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงๆค่ะ